บทสาธยายธรรม เรื่อง ปัจโชตสูตร เมื่อแสงแห่งปัญญา คือแสงสว่างอันยอดเยี่ยมที่สุด ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวตาสังยุต สัตติวรรค เจริญพรสาธุชนผู้แสวงหาแสงสว่างอันแท้จริงแห่งชีวิตทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาอันลึกซึ้ง ระหว่างพระบรมศาสดา กับเทวดา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงแสงสว่างในระดับต่างๆ ที่มีอยู่ในโลก และชี้ให้เห็นว่า แสงสว่างชนิดใด คือแสงสว่างที่ประเสริฐและยอดเยี่ยมที่สุดอย่างแท้จริง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ปัจโชตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ปัจโชตสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า ปัจโชตะ แปลว่า แสงสว่าง หรือเครื่องส่องแสง เมื่อรวมกันแล้ว ปัจโชตสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องแสงสว่าง หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเปรียบเทียบให้เห็นว่า ความแตกต่างระหว่างแสงสว่างทางวัตถุ กับแสงสว่างทางปัญญา พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า แม้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และกองไฟ จะมีคุณูปการในการขจัดความมืดมนทางกายภาพได้ แต่แสงสว่างเหล่านั้นล้วนมีข้อจำกัด ทั้งในด้านเวลาและสถานที่ แต่มีแสงสว่างอีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่เหนือข้อจำกัดทั้งปวง และสามารถขจัดความมืดมน คืออวิชชาได้ นั่นคือแสงสว่างแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นแสงสว่างที่ยอดเยี่ยม และไม่มีแสงสว่างอื่นใดจะเทียบเทียมได้ เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร และได้ทูลกล่าวคาถาขึ้นว่า ในโลกนี้มีแสงสว่างอยู่เท่าไรหนอ ที่เป็นเหตุให้โลกสว่างไสวได้ ข้าพระองค์ทั้งหลายมาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค จะพึงทราบความข้อนั้นได้อย่างไร เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบว่า ในโลกนี้มีแสงสว่างอยู่สี่อย่าง อย่างที่ห้าหามีไม่ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างในเวลากลางวัน ดวงจันทร์ส่องสว่างในเวลากลางคืน ส่วนกองไฟย่อมส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนในที่นั้นๆ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดกว่าแสงสว่างทั้งหลาย แสงสว่างนี้เป็นแสงสว่างที่ยอดเยี่ยม พระดำรัสของพระองค์นั้นเป็นการจำแนกแสงสว่างออกเป็นสองประเภทอย่างชัดเจน แสงสว่างสามอย่างแรก คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และกองไฟ เป็นแสงสว่างทางวัตถุที่มีข้อจำกัด ดวงอาทิตย์มีข้อจำกัดด้านเวลา คือส่องสว่างได้เฉพาะกลางวัน ดวงจันทร์มีข้อจำกัดด้านเวลา คือส่องสว่างได้เฉพาะกลางคืน กองไฟแม้จะส่องสว่างได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ก็มีข้อจำกัดด้านสถานที่ คือส่องสว่างได้เฉพาะในบริเวณที่จุดไฟไว้เท่านั้น แต่แสงสว่างอย่างที่สี่ คือแสงสว่างแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นแสงสว่างที่อนุตตรา คือยอดเยี่ยม ไม่มีแสงสว่างอื่นจะยิ่งกว่า พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่าพุทธาภา หรือแสงสว่างของพระพุทธเจ้าไว้ว่า ไม่ได้หมายถึงแสงสว่างทางกายภาพแต่เพียงอย่างเดียว แต่หมายถึง หนึ่ง ญาณาโลโก คือแสงสว่างแห่งพระสัพพัญญุตญาณ ที่สามารถส่องให้เห็นแจ้งแทงตลอดในสัจธรรมทั้งปวง สอง ธรรมกถาโลโก คือแสงสว่างแห่งพระธรรมเทศนา ที่สามารถส่องนำทางให้สรรพสัตว์ออกจากความมืดคืออวิชชาได้ สาม ปสาทะโลโก คือแสงสว่างแห่งความเลื่อมใส ที่เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ได้สดับธรรม สี่ ปีติโลโก คือแสงสว่างแห่งความปีติ ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม แสงสว่างเหล่านี้ล้วนเป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นจากการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า และเป็นแสงสว่างที่สามารถขจัดความมืดบอดในจิตใจได้อย่างแท้จริง การเปรียบเทียบแสงสว่างนี้อาจเปรียบได้กับการเดินทางในความมืด ไฟฉายอาจช่วยให้เรามองเห็นทางได้ในระยะใกล้ๆ แสงดาวและแสงจันทร์อาจช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมได้กว้างขึ้นหน่อย แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนัก แต่แสงอาทิตย์นั้นสามารถทำให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจนและปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยฉันใด แสงแห่งปัญญาของพระองค์นั้น ก็ฉันนั้นสามารถขจัดความมืดคืออวิชชา ให้หมดสิ้นไป และทำให้เรามองเห็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแจ่มแจ้งฉันนั้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการแสวงหาแสงสว่างที่แท้จริง ขอให้เราจงอย่าได้พึงพอใจอยู่เพียงแสงสว่างทางวัตถุภายนอกเท่านั้น แต่จงมีความเพียรในการแสวงหาแสงสว่างภายใน ซึ่งก็คือแสงสว่างแห่งปัญญาที่เกิดจากการศึกษาและปฏิบัติพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะแสงสว่างนี้เองคือแสงสว่างเดียวที่สามารถนำทางเราให้ออกจากความมืดมิดอันยาวนานแห่งสังสารวัฏได้ และไปสู่ดินแดนแห่งความสว่างไสวอันเป็นอมตะ คือพระนิพพานได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้